คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
แล้วก็สำหรับช่วงท้ายนะคะของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องวันนี้นะคะก็มีของขวัญปีใหม่นะคะจากกระทรวงคมนาคมนะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะเรียกว่าก็เป็นข่าวดีส่งท้ายปีสำหรับคนที่จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะเพราะว่าทางด้านคุณมาริกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่ากระทรวงคมนาคมค่ะได้มอบนโยบายให้บขส.จัดของขวัญปีใหม่ 2569 ให้ประชาชนแบบชุดใหญ่นะคะที่จะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับบ้านเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะภายใต้คอนเซปต์ HNY 2569 ค่ะ Happiness of All เดินทางอย่างมีความสุขทุกเส้นทาง Network of Care ดูแลใส่ใจอย่างเป็นระบบและทั่วถึง Year of Safety ปีแห่งความปลอดภัยบนท้องถนนและทุกการเดินทางค่ะก็เพื่อที่จะให้คนไทยนะคะเดินทางได้อย่างมีความสุขดูแลทั่วถึงและที่สำคัญปลอดภัยตลอดเส้นทางกันด้วยนะคะโดยของขวัญที่บขส.เตรียมไว้มีอยู่3อย่างหลักๆนะคะก็คือ 1 โปรไปก่อนกลับทีหลังค่ะจะได้ลดค่าโดยสาร 20% โดยลูกค้าที่จองตั๋วผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ e-ticket หรือ Facebook แล้วก็ LINE ของบขส.นะคะถ้าหากว่าเราเดินทางเที่ยวไปก่อนช่วงปีใหม่ 22-25 ธันวาคมนี้แล้วก็เดินทางเที่ยวกลับหลังปีใหม่ค่ะ 6-8 มกราคม 69 ก็จะได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ 20% สำหรับเที่ยวกลับยังจองได้นะคะถึง 15 ธันวาคมนี้แต่เงื่อนไขคือตั๋วที่ซื้อแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนหรือยกเลิกได้นะคะมาดูโปรที่2ค่ะก็คือเป็นบริการตรวจสภาพรถฟรีทั้งเดือนธันวาคมนี้ค่ะใครมีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์นะคะเตรียมเดินทางยาวๆบขส.ก็เปิดให้ตรวจความพร้อมนะคะสำหรับรถเนี่ยฟรี 20 รายการที่ศูนย์ซ่อมบำรุงรังสิตค่ะ 8:30 นถึง 4 โมงเย็นตรวจให้ครบเนาะทั้งเบรกยางระบบต่างๆเพื่อความปลอดภัยก่อนออกเดินทางในช่วงปีใหม่นี้นะคะ 3 ก็คือเตรียมความพร้อมรองรับผู้โดยสารช่วงเทศกาลค่ะช่วง 26 ธันวาคม 68 ถึง 5 มกราคม 69 นะคะซึ่งคาดว่าคนจะเดินทางเยอะมากค่ะบขส.ก็เลยจัดรถเสริมเพิ่มมาอีกกว่า 1,200 คันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีผู้โดยสารเนี่ยตกค้างเที่ยวไปค่ะ 26-30 ธันวาคมนี้ก็คาดว่าจะมีผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยวันละ 120,000 ถึง 180,000 คนเลยทีเดียวนะคะส่วนเที่ยวกลับ 3-5 มกราคม 69 ก็ยังมีผู้โดยสารประมาณวันละ100,000 คนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะใครที่จะเดินทางไป ทางภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็มีตั๋วช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ในวันที่ 26-30 ธันวาคมค่ะ ก็จะต้องไปขึ้นรถที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ประตู 2 นะคะ อย่าลืมเช็คจุดขึ้นรถที่ระบุไว้ในตั๋วโดยสารด้วย แล้วก็อย่าลืมเผื่อเวลานะคะ ไปถึงที่สถานีรถล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อย 1 ชั่วโมง จะได้ไม่พลาดรถแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ สุดท้ายเนี่ย บขส.เองก็ยังร่วมมือกับหลายหน่วยงานค่ะ เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยนะคะ ทั้งตัวรถ สถานี พนักงานนะคะ เพื่อให้เราทุกคนเนี่ยเดินทางกลับบ้านปีใหม่นี้อย่างสบายใจ ปลอดภัย กลับไปหาคนที่คุณรัก ครอบครัวที่รักกันนะคะ ก็เรียกว่าเดินทางทั้งไปและกลับอย่างปลอดภัยถึงบ้านกลับมาทำงานโดยสวัสดิภาพกันนั่นเองนะคะ